นี่คือแถลงการณ์นะคะจากกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาที่ออกมาปฏิเสธรายงานของกองทัพแล้วก็สื่อไทยหลายสำนักที่รายงานว่าทหารกัมพูชายิงกระสุนปืนขนาดเล็ก สามถึงห้า นัดข้ามแนวพรมแดนเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทยด้วยเจตนาจะยั่วยุ พลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเป็นคนที่ออกมาแถลงนะคะแล้วเธอก็ยืนยันว่า
សេចក្តីប្រកាស ព័ត៌មាន លោកជំទាវ ឧត្តមសេនីយ៍ ឯកម៉ាលី សុជា តាអ្នកនាំពាក្យ ក្រសួងការពារ ជាតិនៃ ព្រះរាជាណាចក្រ កម្ពុជា។
ทหารกัมพูชาไม่ได้เจรจา ไม่ได้มีเจตนาจะยิงปืนข้ามพรมแดน
ក្រសួងការពារ ជាតិនៃ ព្រះរាជាណាចក្រ កម្ពុជា សូមជូន ព័ត៌មានដល់ សាធារណជន ជាតិនិង អន្តរជាតិ មានការ ជ្រាបថា
ซึ่งข้อมูลที่ได้รับจากทางกองทัพภาคที่สี่ของกัมพูชาเขาบอกว่า
នៅ រសៀលនេះ មានเพจ ផ្លូវការ របស់កងទ័ព ថៃ
ทหารหน่วยที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ ทำปืนลั่นสองนัดโดยไม่ได้ตั้งใจ
និង សារព័ត៌មាន របស់ថៃ មួយចំនួន បានចុះផ្សាយថា
ในเวลาประมาณสิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีของเมื่อวานนี้ค่ะ
កងកម្លាំង កម្ពុជា បាញ់អាវុធ គ្រាប់ដូច ចំនួនបី ទៅប្រាំគ្រាប់
พลโทหญิงมาลียังระบุด้วยนะคะว่าในเวลา
ចូលក្នុង ទឹកដី ថៃក្នុង ពេល
สิบสี่นาฬิกาสิบหกนาทีทีมสื่อสารของทั้งสองประเทศก็ได้ติดต่อสอบถามแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับย้ำว่ากัมพูชายังคงมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับฝ่ายไทยอย่างใกล้ชิดในทุกระดับเพื่อเสริมสร้างสันติภาพเสถียรภาพความร่วมมือแล้วก็การพัฒนาเพื่อผลประโยชน์ของทั้งสองประเทศค่ะ แถลงการของกองทัพกัมพูชายังเน้นย้ำถึงการยึดมั่นตามข้อตกลงหยุดยิงที่ทั้งสองฝ่ายได้บรรลุร่วมกันในเมืองปุตราจายาของมาเลเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะโดยยืนยันว่ากัมพูชายังคงยืนหยัดรักษาสันติภาพตามแนวชายแดนอย่างแน่วแน่ค่ะ